เอาละครับ สวัสดีทุกคน มาปล่อยของ ต่อ <laughs> ก็ใช้เงินทัวร์นาเมนต์นะครับ รวบรัดตัดความเลยนะใช้เงินทัวร์นาเมนต์ เพื่อที่จะปรับจูนตัวพี่นาเองนี่แหละ นะครับให้เตรียมเข้าสู่โหมดเทรดทำเงินต่อเนื่องแล้ว ทำไมพูดอย่างนี้ คือใช้เวลานานมากครับกับการตั้งค่า indicator จนมันชินที่จะลองไปเรื่อย ก็ต้องปรับตัวเองให้เข้าสู่โหมดเอาจริงเอาจังนะครับทำไงล่ะ ก็ต้องใช้เงินทัวร์นาเมนต์นี่แหละ นะจ๊ะ มันโหดกว่าเงินจริงอีก ทีนี้ มาดูประสิทธิภาพการเทรด นี่นะ ทัวร์นี้มันเริ่มที่100 เหรียญก็ทำประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 ดิว11 ดิวนะครับ ใส่การจัดการเงินเข้าไปแบบรัดกุมเลยนะรอบนี้นะ ฮะ พลาด1ตามด้วย martingale ก็ทำขึ้นมาที่1เท่าตัว นะครับทีนี้วิธีเทรดทำยังไงก็ตั้งค่า โดยใช้สคริปต์นี่แหละ อืดเป็นไร ใช้สคริปต์ตั้งค่าบวกกับคู่มือนะครับ เหมือนที่บอกในคลิปตัวก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตั้งค่าโดยสคริปต์ ก็คือเอาค่าทุกอย่างมาเขียนเป็นสคริปต์ นะครับแล้วก็ใส่ เช็คจุดที่เป็น strike price เข้าไป ตรงนี้นะครับ ซึ่งด้วยสายตานี่ไม่สามารถแน่นอน ดูเส้นเยอะขนาดนี้แต่ว่าพอเขียนเป็นสคริปต์เนี่ย มันจะให้จุดที่เป็น strike price ออกมานะครับ ก็คือจุดนี้ เนี่ยจุดที่เป็นกากบาทเนี่ย ถ้ามีจุดที่เป็น strike price ออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีกากบาท พี่นาทำคู่มือออกมาแล้วนะครับแล้วก็ เทรดตามคู่มือนะครับ มีอยู่ประมาณ13จุด ที่ใช้งานได้ทั้งวัน ทุกสินทรัพย์ นะครับก็ <coughs> อย่างเดียวนี้มาจะเลยก็ใส่เต็ม เนี่ยตั้งใจใส่เลยนะ40ที่ผลตอบแทน82ก็ได้กลับมาที่32นะครับ นี่คือมาจัดจะตามคู่มือเลย นะ เข้าใจประเด็นไหม ฮะ แล้วก็มาตามนี้นะครับ พอจะเห็นภาพไหมครับตอนนี้ B4S เรียนรู้ไม่ยากแล้วนะครับเรียนรู้ไม่ยากแล้ว สรุปขั้นตอนการเทรดให้ดู ตั้งใจดูนะ ตั้งค่าโดยใช้สคริปต์ มี Strike Price 2 ตัวคือตอนที่น้ำเงินอยู่ใต้ขาวกับน้ำเงินอยู่บนขาว ก็จะคุมทุกแนวโน้มแล้ว เสร็จแล้วก็ <coughs> มาดู สัญลักษณ์ที่เป็นสัญญาณ เป็นกากบาท1อัน2อัน3อัน นะครับ พอเห็น กากบาทที่เป็นสัญญาณแล้วทีนี้ก็ดูการเรียงเส้น การเรียงเส้นสีตรงกากบาทเนี่ยว่าเรียงยังไงก็จะรู้ทิศนะครับ กากบาทบอกจุดที่ แข็งแรงมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจน การเรียงเส้นตรงกากบาท บอกทิศ ที่ ราคาจะเคลื่อนที่ต่อไป พอมาครบปุ๊บก็กดปักนะครับ กด พอกดเสร็จปั๊บก็ จัดการเงินทีนี้จัดการเงิน นะครับ ก็จะวนอย่างนี้ครับวนอย่างนี้วนนี้ทั้งวัน พอจะเห็นภาพเนาะ เนี่ยก็จะวนอย่างเงี้ยวนอย่างนี้ทั้งวัน นะครับใช้ได้กับทุกสินทรัพย์ ทีนี้ B4S ออกแบบมาสำหรับการเทรดแบบ binary option นะครับ binary option หรือ digital option แบบ1นาทีเท่านั้นนะ โอเคไหมครับ แต่คราวนี้การเขียนสคริปต์การทำทุกอย่างทำบน IQ Option มันความแม่นยำสูงมาก อย่างที่เราเห็นนี่แหละ นะครับ แล้วก็ พอใช้สคริปต์เข้ามาช่วยก็ลดความผิดพลาดลดความผิดพลาดจากคน human error ได้เยอะมากๆที่เหลือก็อยู่ที่การฝึกฝน โอเคไหมจ๊ะ ก็ ยินดีและเต็มใจ เผยแพร่สคริปต์ตัวนี้สคริปต์ง่ายๆนะครับ <laughs> แต่ยากมากในการหาจุด strike price นะครับ โอเคไหมครับ เอาครับก็ประมาณนี้จ้ะ ครับ